สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา ทำเกี่ยวกับอ่า ตัวสแกนไวรัสที่ติดมากับ Windows นะครับ หรือว่า Windows Firewall หรือว่า ตัวป้องกันไวรัสของ Windows นะครับ ทีนี้ บางท่านทุกครั้งที่เปิด เปิดโปรแกรม เปิดโปรแกรมบางอย่างที่ไม่ได้เสียลิขสิทธิ์นะครับ มันจะ Windows จะมีการป้องกันตัวเองนะครับ อย่างเช่น ผมมีโปรแกรม Active Activate Windows หรือว่าโปรแกรม Activate Office Microsoft Office นะครับ ทีนี้ อันนี้คือผมทดลองเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือ ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเริ่มมาเริ่มทำใหม่นะครับ อ่า อันนี้เป็นไฟล์ WinRAR อยู่แล้วนะครับ ผมจะแตก ไฟล์ออกมานะครับ เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ แต่ผมใช้โปรแกรม Power ไอ เอส โอ แตกไฟล์นะครับ ทีนี้พอแตกไฟล์ออกมาจะได้โฟลเดอร์นี้ เห็นไหมครับ มันจะฟ้องขึ้นมาแล้ว ท่านไหนที่มันฟ้องอย่างนี้ก็ มีบางท่านสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็เปิดเข้าไปดูเลยว่าเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ ที่แตกไฟล์ออกมาผมจะใช้ตัวนี้ พอดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่าไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นแถมยังฟ้องแบบนี้ด้วย อ่าแล้วก็โอเคไปนะครับ วิธีปิดการป้องกัน มีดังนี้นะครับ ก็มา ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ จะไม่ชัดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ มาตรงนี้ all setting นะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ เลื่อนลงมา เข้าหน้านี้ครับ Update Security นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Windows Security คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จะเจอหน้าต่างนี้ นี่ครับ หัวข้อนี้นะครับ กดตามผมเลย Windows สิบ นะครับ ตัวนี้ Windows สิบ แล้วก็กดตัวนี้ครับ อันแรก เลื่อนลงมาให้สุดครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็ย้อนกลับออกมาครับ ย้อนกลับออกมา กลับมาหน้านี้ปึ๊บ จะเจอ หัวข้อล่างลงมาเนี่ยครับ ตัวนี้ เอาตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไล่ปิดครับ ปิดตัวนี้ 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 นะครับ แล้วก็กดปิดออกไปเลย นี้ก็ปิดออกไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาแตกไฟล์ออกมาใหม่ แล้วเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับ ตัวที่เราออกมาเนี่ย อาจจะว่าผมโกหก ตัวนี้คืออันเก่านะครับ โดนลบออกไปแล้ว ทีนี้เราจะแตก เราก็ลบโฟลเดอร์ทิ้งออกไปก่อนนะครับ เราจะแตกไฟล์ตัวเดิมนะครับออกมา ปึ๊บนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นลักษณะการใช้งานที่ชัดเจนขึ้นมา ทีนี้ผมจะเปิดนะครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ แจ้งเตือนด้านข้างไม่โผล่ขึ้นมาแล้ว แจ้งเตือนด้านข้างไม่โผล่ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็รอแค่โปรแกรมที่เราสั่ง สั่งเปิดขึ้นมา นั่นไงครับ ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ เนี่ยครับ ทีนี้เราก็ Active ในโปรแกรมที่เราต้องการ Active ได้แล้วนะครับ สำหรับโปรแกรมที่ไม่เสียลิขสิทธิ์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียง จบเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ผิดพลาดประการไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ